เปรียบเทียบ MOU 43 กับ MOU 44 ไทยกัมพูชา แตกต่างกันอย่างไร ย้อนดูบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับเขตแดน คือ MOU 43 และ MOU 44 ที่เริ่มดำเนินการในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และยังคงยึดถือกันมาจนถึงทุกวันนี้ รู้จัก MOU 43 คืออะไร MOU 43 หรือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชา พศ 2543 เป็นบันทึกข้อตกลงที่ไทยกับกัมพูชา มีขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาชายแดนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ระหว่างสองฝ่ายที่มีมาอย่างยาวนาน เช่นบางพื้นที่มีความไม่ชัดเจนเรื่องเขตแนวเดิม ที่เคยทำตั้งแต่สนธิสัญญากำหนดเขตแดนสยามฝรั่งเศส จนทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อน และกลายเป็นข้อพิพาท โดยเฉพาะบริเวณปราสาทพระวิหาร
เริ่มลงนามเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2543 โดยนายสุรินทร์ พิศสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ แม้จะไม่ใช่สนธิสัญญา และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเขตแดน แต่พบว่าในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา กัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงหลายร้อยครั้ง โดยเฉพาะการปรับสภาพพื้นที่ชายแดน ซึ่งฝ่ายไทยได้มีการประท้วง และขอให้แก้ไขอย่างต่อเนื่อง ผ่านกลไกที่ได้สร้างเอาไว้ ความเป็นมาของ MOU ฉบับนี้ต้องย้อนไปเมื่อปี 2537 หลังจากกัมพูชาสามารถจัดการเป็นอาการเมืองภายใน และจัดตั้งรัฐบาลได้ รัฐบาลไทยและกัมพูชาจึงเริ่มต้นเจรจาปัญหาเขตแดนอีกครั้ง MOU 2544 ความร่วมมือด้านทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล MOU 2544 เป็นบันทึกความเข้าใจที่กำหนดกรอบและกลไกในการเจรจาเพื่อหาข้อสรุปเรื่องการปักปันเขตแดนทางทะเล ในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนส่วนบนที่อยู่เหนือเส้นละติจูด 11 องศาเหนือ โดยมีพื้นที่ประมาณ 10,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งต่อไปเรียกพื้นที่ส่วนนี้ว่าพื้นที่ทับซ้อนส่วนบน เรื่องการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมสำหรับพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนส่วนล่างที่อยู่ใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนือ ในลักษณะพื้นที่พัฒนาร่วม Joint Development Area JDA โดยมีพื้นที่ประมาณ 16,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งต่อไปเรียกพื้นที่ส่วนนี้ว่าพื้นที่ทับซ้อนส่วนล่าง โดยต้องดำเนินการทั้งสองเรื่องในลักษณะที่ไม่แบ่งแยกออกจากกัน Indivisible Package
ให้มีคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค Joint Technical Committee JTC ดำเนินการพิจารณาและเจรจาร่วมกันในเรื่องนี้ ทั้งนี้ได้ตกลงกันว่า MOU 2544 และการดำเนินการทั้งหมดตาม MOU 2544 จะไม่กระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของแต่ละฝ่าย ไทยและกัมพูชาได้มีการเจรจา และดำเนินการตาม MOU 2544 ตั้งแต่หลังการลงนามรับรองเมื่อปี 2544 จนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถตกลงหาข้อสรุปใด ๆ ได้ โดย MOU 04 เคยถูกยกเลิกในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เมื่อปี 2552 แต่ในรัฐบาลต่อมายังคงถือว่าเอกสารดังกล่าวมีผลอยู่ และได้ริเริ่มจัดตั้งกลไกเจรจาภายใต้ชื่อ คณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค JTC ซึ่งจนถึงปัจจุบันยังอยู่ในช่วงเตรียมเข้าสู่ครม.และยังไม่มีการยกเลิกอย่างเป็นทางการ การถกเถียงเกี่ยวกับ MOU 2044 ยังเกี่ยวพันกับประเด็นเกาะกูด ที่บางฝ่ายกังวลว่า ไทยอาจสูญเสียอธิปไตย แต่กระทรวงต่างประเทศได้ยืนยันชัดว่าเกาะกูดยังคงเป็นของไทยโดยสมบูรณ์ โดยมีหลักฐานทางกฎหมายและประวัติศาสตร์ สรุปได้ว่า MOU 2443 เกี่ยวข้องกับดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และความเชื่อมโยงกับเรื่องอธิปไตย มีความละเอียดอ่อนทางการเมือง ขณะที่ MOU 2544 แม้จะเป็นเรื่องของทรัพยากรและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่กลับมีความเปราะบางในเชิงความร่วมมือระยะยาว เพราะยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนในการดำเนินการจริง